They call her Lisa, and she will slay every time. Our Blackpink superstar is currently a mentor on the Chinese singing competition Youth With You and had to learn some choreography from NCT's 10. He posted some of the rehearsal to Instagram.
วงการเพลงฝั่งอินเตอร์จะรู้จักกันดีค่ะสำหรับ Bill Board สื่อเพลงสื่อใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ที่ล่าสุดได้อัปเดตข่าวของ mentor ลิซ่าพร้อมกับสมาชิกในทีมรายการ Youth With You ในเพลง Kick Back จากวง WayV โดย Bill Board บอกว่าท่าเต้นเพลง Kick Back ของลิซ่าวง Blackpink ที่เรียนรู้จากเต้นเพื่อแสดงในรายการ Youth With You ซึ่งลิซ่าเธอรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงสอนการเต้นลิซ่าเธอมองและเรียนรู้อย่างจริงจังขณะที่เต้นสอนท่าเต้น ในคลิปบนอินสตาแกรมตอนนี้ยอดวิวมากกว่า 6 ล้านครั้งในเวลาเพียง 3 วัน ซึ่งตอนนี้ยอดเข้าชมคลิปมากกว่า 7 ล้านครั้งแล้ว นอกจาก Bill Board จะอัพคลิปลิซ่าใน YouTube และ Twitter แล้ว บน Instagram ของ Bill Board ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 11 ล้าน ก็ได้อัพข่าวของลิซ่าพร้อมทั้งกดติดตามลิซ่าให้เป็น1ใน 845 คนที่ Bill Board ติดตามด้วยค่ะ
大家好，We are Sacred K.
และสัญญาณโซโล่ของลิซ่ากำลังมาเมื่อคลื่นสถานีวิทยุในอเมริกาพร้อมใจกันโพสต์ข้อความเดียวกัน Calling all Lisa Stan และใช้ภาพเดียวกันถึง 8 สถานีด้วยกัน ฝั่งอินเตอร์เตรียมความพร้อมขนาดนี้แล้ว รอดูเซอร์ไพรส์จากลิซ่ากันค่ะ ขอให้เพลงออกมาแบบปังๆทีเถอะค่ะ เพราะพวกเรารอสนับสนุนแบบเต็มที่ค่ะ
谢谢 Lisa 老师，谢谢。
丽莎老师。
喜欢 hot pot 麻辣火锅 the one.
吃到饱，吃到饱，无限量。
Oh, right. I know he's so 可爱 like me. I'm your member. Have to call me 老师。Oh, okay. You're my friend.
You my friend.
姐姐他姐姐，OK?
谢谢 Lisa 老师，谢谢。